แอฟทักษอรนนกุลโพสต์รูปเดียวกันแท็กกันไปมา เปิดตัวแล้วจะทำอะไรก็ปังจริงๆสำหรับคู่รักทรงอิทธิพลแห่งปี อย่างแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และนนกุลชานนท์สันตินธรกุล เดินหน้าสาดความหวานในโลกโซเชียลจนแฟนๆต่างอิจฉาตาร้อนผ่าวกันเลยทีเดียวสำหรับคู่รักป้ายแดงแอฟทักษอรและนนกุลชานนท์สันตินธรกุลหรือนนกุลที่ถึงแม้ว่าเพิ่งจะเปิดตัวได้ไม่นานแต่ระดับความคลั่งรักนั้น ยืนหนึ่งไม่เป็นสองรองใครจริงๆ แถมล่าสุดทางด้านของนักแสดงสาวคนสวยก็ยังได้ตอกย้ำสถานะคน in love ด้วยการปล่อยภาพถ่ายร่วมเฟรมกับหวานใจรุ่นน้อง ลงบนอินสตาแกรมพร้อมกับแปะสัญลักษณ์อีโมจิกระต่ายกับหมีโคอาล่า สื่อความหมายแทนตัวตนของทั้งคู่ แต่ที่ดูจะทำให้แฟนคลับต้องฟินจิกหมอนก็คงหนีไม่พ้นเสื้อคู่ลายหัวใจสีแดงดวงโตที่แอฟและนนกุลเลือกมาใส่ กับรูปคู่ที่ต่างคนต่างลงและแท็กกันไปมา ก็หวานต้อนรับวาเลนไทน์ไปเลยสิคะ ซึ่งก็ทำเอาหลายคนที่ได้เห็นถึงกับขออนุญาตฟันธงเลยว่า เทศกาลวาเลนไทน์ปีนี้ ต้องมีช็อตคลั่งรักจากทั้งคู่ถูกปล่อยออกมาให้ใจฟูกันแบบเต็มอิ่มแน่นอนค่ะ